นี่ดีกว่า ดีกว่าปะ เหมือนเป็นดาบเลยอะ <laughs> พอมาอยู่ฝั่งนี้เหมือนดาบ เออพอวันเกิดให้หน่อยครับ ขอบพระคุณครับ วันนี้วันเกิดคุณอานนท์เหรอ ก็ถ้าวันเกิดคุณอานนท์ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะ
คาตูเลยเถอะแบบนี้ใช่ สวัสดีคุณวิลเลียมนะกวีของเราอวยพรวันเกิดให้นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ คุณวิลเลียมขอบคุณที่คอยแต่งกลอนให้เราอ่านมาเสมอเลยนะพลอยเราะมากๆเลยยังไงก็ขอให้คุณวิลเลียมมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดให้สมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้เจอแต่เรื่องดีๆมีแต่รอยยิ้มนะตั้งแต่วันนี้ไปจนตลอดทั้งปีเลยนะคะ สวัสดีคุณคณะสาโกะนะคะ
โดนเตะสายเน็ตแน่ไม่ ยิ้มกระเจ้าวิญญาณวาดคาบุกิคุงเหรอเอาแล้วสวัสดีค่ะคุณวิลเลียมถ้าไม่รังเกียจรบกวนอวยพรวันเกิดให้หน่อยครับขอบพระคุณครับโอ้ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday dear William เย้ ดีก็ขอให้มีความสุขในวันเกิดนะคะ เย้ <coughs> โอเคคงเปลี่ยนไป How to ไม่ตั้งใจให้เป็นมีมแต่เป็นมีม
อ่านคอมเมนต์ช้าหน่อยนะเพราะว่าตั้งคอมเมนต์ delay ไว้ ถ้าไม่รังเกียจอวยพรวันเกิดให้หน่อยครับ ขอบคุณครับ เอ้ยวันนี้คุณวันเกิดคุณมิหรือเปล่าคะสุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอบคุณที่มาหากันแล้วก็ขอให้มีความสุขในทุกๆวันเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ในวันเกิดแต่ว่าเป็นในทุกๆวันเลย เขาร้องแต่1 ทุ่มมาบอกเลย รอใคร ท่านโยรุสวัสดีครับ อันนี้อะไร
หมายถึงตัวโมเดลหน้าปกน่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เองนึกว่าอะไรซะอีกน่ะ ถ้าไม่รังเกียจอวยพรวันเกิดให้หน่อยครับ ขอบพระคุณครับ โอเค วันเกิดของคุณนี่เองเนาะ ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืน แล้วก็เจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องการเรียนก็ ขอให้เกรดดีๆนะคะ แล้วก็ พยายามตั้งใจเรียนแล้วก็ได้เข้ามหาวิทยาลัยที่ดีด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าแม่แมวอวยพรอะไรที่งงๆยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคค่ะ ในวันนี้นะคะ แม่แมวน่ะ จะมา live stream
ไม่ได้เหรอ
ถ้าไม่รังเกียจอวยพรวันเกิดให้หน่อยครับ ขอบพระคุณครับ
ไม่ต้อง
ได้ค่ะคุณวิลเลียม ก็แป๊บนึงนะ
ไว้ตอนปิดท้าย
ได้ค่ะ คุณวิลเลียมก็ happy birthday นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ทำอะไรก็ตามปรารถนาเสมอนะคะ แล้วก็
ปากเชียว
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มิรินปูรินมีรินปูรินมีรินปูริน
เออ ตอนสอง นะฮะ
ขอให้คุณวิลเลียมมีความสุขมากๆนะคะ
โอเคฮะผม
เรียบร้อยค่ะ
เด็กชายไมก้าหรือเรียกสั้นๆว่าคุโรมากิก็ได้นะฮะ
แนะนำตัวยังไงให้ดูขายตรง
Welcome to my live stream Toy Sign สวัสดีคุณทอยนะคะ คุณแม่คิดสินสอดเท่าไหร่บอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเถอะ If mom agree, everyone take Erin. What? Today is my birthday จริงเหรอ Happy birthday นะคะคุณวิลเลียม อ่ะทุกคน Happy birthday คุณวิลเลียมกัน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to William สุขสันต์วันเกิดคุณวิลเลียมมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ ขออะไรก็สมดังหวัง เปี้ยง เปี้ยง <laughs> สวัสดีค่ะพี่ไมค์ครับ Eileen for everyone. Wait, what do you mean by that? <laughs> Mama, if chat be like, can I take your daughter to the church? Can I marry your daughter? Will you agree? Will you let them take me? <laughs> Thank you very much. Happy birthday William น่ารักทุกคนน่ารักเกินไปแล้วเกินปุยมุ้ย <laughs> คืออลิน่ะ อดทน ฉันจะไม่หลุด คือเรื่องมันมีอยู่ว่าอลิน่าคุย spoil นิดนึงก็ได้ ไม่ถือว่า spoil หรอก ไม่พูดดีกว่า <laughs> ไม่พูดดีกว่า โอเคอลินไม่พูดดีกว่าเนาะ เหมือนจะพูดอะไรที่แบบไม่น่าจะห้ามพูดก่อน <laughs> โอ๊ยทำไม การที่เรารู้อะไรบางอย่างอยู่กับตัวเองนี่มันน่ากลัวจริงๆเลยนะคะเนี่ย <laughs> ทุกคนในห้องแชทดีเนอะน่ารักแท้คุณวิลเลียมก็น่ารัก ทุกคนน่ารัก เพราะว่าทุกคนน่ารักอยู่แล้ว แล้วก็น่ารักกันเรื่อยๆไม่ spoil หรอก No no ทุกคนเห็นไหม
เนี่ยต้องมาหาหนูบ่อยๆรู้ไหมคะพี่วิลเลียม ถ้าไม่มาหาน่ะจะงอนนะ <laughs> Today is my birthday おめでとうね。お誕生日おめでとう。 Happy birthday นะคะคนน่ารักของมิว สวัสดีค่ะพี่เบสสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รักชาบูของมิวนะยินดีต้อนรับนะคะ <laughs> แล้ว
ถ้าพี่ปกหมอน แต่ว่ากิวพีไปแล้วไม่ใช่เหรอปกหมอนอะฮะ Today is my birthday. Oh, happy birthday นะ Happy birthday to you. お誕生日おめでとうございますก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ <laughs> อย่ารู้ส่งถึงบ้านเลยไหมคะแขกๆส่งได้นะคะ ถ้ายังไงนั่นแหละ ว่า
สวัสดีนะใครที่เพิ่งมาสวัสดีนะยินดีต้อนรับ กำลังตบตีกับ ช่องแชทอยู่ วันเกิดเหรอสุขสันต์วันเกิดนะ Happy Birthday ขอให้มีความสุขมากๆนะ ท่านเซฟจะเอาไงอ่ะ ท่านเซฟเลือก
ใบตาลใบลานไม่ใช่เหรอ Today is my birthday. Happy birthday William さんお誕生日おめでとうございますไม่มีนะคนแกล้งแม่น่ะแล้วไอ้ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือใครฮะ ไม่ได้เปรี้ยว
ถ้าไม่รังเกียจอวยพรวันเกิดให้หน่อยค่ะไม่รังเกียจค่ะ มาค่ะ Today is your birthday and we sing to let you know that you will be king for the day whatever you have got. สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณวิลเลียมขอให้วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ได้ตามสิ่งที่หวังไว้นะคะ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆ ขอบคุณนะคะวันที่ คุณวิลเลียมได้มาเจอกับเรา <laughs> ตอนนี้เหมือน The Forest เขียนถูกไหมนะ
ผม อู้ โอ้โหโอ้100 โลเลยเหรออุ้ยกินดีอยู่ดีนะเนี่ยเรา <laughs> กินดีอยู่ดีเอ้ย Today is my birthday อุ้ยจริงเหรอ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday คุณวิลเลียมนะคะ Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดคุณวิลเลียมนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะHappy birthday นะคะ สวัสดีคุณเจมซ่าด้วยนะ
แบบ
ถ้าเหนื่อยเกิน
อ้าวพี่หมีโดนแกล้งเหรอคุณเฮียวกาสวัสดีครับ ถ้าไม่รังเกียจอวยพรวันเกิดให้หน่อยนะครับ ขอบพระคุณครับคุณวิลเลียมค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy Birthday ขอให้มีความสุขมากๆ ไม่ปวดหลังนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เอาสาธุ ก็ว่าหมีหายไปไหน ใช่ คือว่า
โอ้ย โอเค ให้เบาเสียงเกมนิดนึงเพราะว่าผมหนวกหู สวัสดีครับ Today is my birthday Happy birthday to you นะครับผม Happy birthday to you. Happy birthday รีมูครับยัง รอเสียงบอก
ไม่ค่ะ อ๋อวันเกิดเหรอ ยินดีต้อนรับนะ
ฝันดีนะ
สวัสดีปีใหม่ไม่ใช่เหรอปกติ
เอ๊ะกะทิทำไมฉันกับเธออยู่คนละห้องกันอะ
ฉันกระเทยอะไรนะ
ฉันกระ
<laughs>